สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าหมอปลายพายกระซิบเปิดดวงล่าสุดพิธาถึงฝันนายกไหม ดวงการเมืองล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้ทำนายผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์สุดท้ายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะสามารถฝ่าฟันได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่และลุงป้อมแอบไปดีลกับทักษิณจริงหรือไม่ คำถามจากพิธีกรตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกจะรอดไหมคะ หมอปลายตอบว่าห่วงค่ะว่าจะไม่ต้องใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าเรื่องของคุณพิธาพูดตรงๆน่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง คำถามถัดมาดวงของคุณพิธาคนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นหรือ หมอปลายตอบว่าจริงๆเคสของคุณพิธาน่ะไม่น่าจะใช้คำว่าดวงน่าจะเป็นเคสของคำว่าอยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติ ไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะ และอื่นๆเพราะฉะนั้นน่ะดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะเพราะอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะที่ได้นายกรัฐมนตรีใหม่ที่เป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งจริงๆประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ คำถามถัดมาคุณเศรษฐายังพอมีวี่แววมากกว่าคุณพิธาไหม หมอปลายตอบว่ายังคงมีวี่แววมากกว่าค่ะ ดวงคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งเป็นยังไงบ้างคะ หมอปลายตอบว่า ดวงคุณอุ๊งอิ๊งเหมือนถอยหลังค่ะเหมือนตั้งใจถอยตั้งใจสลัดบางอย่างออกไปเองจริงๆนะดวงมีสองทางแยกเปิดล่าสุดดวงคุณอุ๊งอิ๊งถอยหลัง ถามท่านยมให้ทีค่ะ มันจะเป็นชนวนความแตกแยกของบ้านเราไหมคะ เก้าอี้นายกนี้น่ะ หมอปลายตอบว่ามันก็แตกแล้วผลออกมาก็แตกค่ะ
คำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หลังจากนี้ทิมพิธาจะโดนลี้ภัยไปต่างประเทศไหม หมอปลายตอบว่า คำว่าลี้ภัยยังไม่เห็นค่ะ ยังสู้อยู่ใน 3-5 ปียังเห็นพิธาอยู่ในประเทศไทย ฟังแล้วมันตกใจค่ะ เพราะเราก็เสียเวลาไปเลือกตั้งกันมา ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง คำถามถัดมาหมอปลายเคยทำนายในรายการเมื่อต้นปีว่า จะไม่เห็นหีบเลือกตั้ง แต่เห็นการเลือกตั้ง หมอปลายตอบว่าตอนนั้นก็ถามท่านยมว่าสรุปเขาก็เลือกตั้งนี่ ท่านยมเลยบอกว่าไหนละหีบ เห็นแต่กล่องพลาสติกทั้งนั้นเลย ท่านยมพูดคำนี้ ก็มันไม่ใช่หีบเหมือนสมัยก่อน มันคือพลาสติก ท่านยมก็บอก ท่านก็รู้ว่าจะเอากล่องแบบนี้มาใส่ของสำคัญ คำถามถัดมา ถ้าทีมพิธาไม่ใช่นายกคนที่ 30 แล้วจะมีใครเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย หมอปลายตอบว่าอันนี้น่ะตอบยากมาก เหมือนจะยังดีลกันไม่จบ หรือเปล่า ท่านยมบอกแบบนี้คำถามถัดมา หมอปลายเคยทำนายไว้ว่าคนที่เกิด 21 ทั้งสองคน จะจับมือกันและมีคนใดคนหนึ่งขึ้นมาเป็นนายก คนละครึ่งสมัย หมอปลายก็ตอบว่า เท่าที่จำได้คนที่เกิด 21 จะมีบทบาทสำคัญ ช่วงนั้นที่ดูน่ะจะเป็นดวงที่แรงและแข็ง แต่กลับมาดูในช่วงนี้มันเปลี่ยนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม มันเปลี่ยนกลับข้างกลายเป็นว่า คนที่เกิด 21 ทั้งหญิงและชายถอยแล้วปลอดภัย แต่ว่า คนในบ้านยังอยู่ดีและ มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ คำทำนายจากหมอปลายพายกระซิบ พิธาจะใช่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 หรือไม่ ตามนิมิตของท่านยม หมอปลายตอบว่าไม่เห็นค่ะ แต่เขาอยู่ในใจของใครหลายๆคน สื่อต่างชาติก็คือเขา แต่ในประเทศไทยด้วยกฎหมายก็ไม่เห็นว่าจะได้เป็น แต่ไม่ได้ใส่ชุดที่สมควร คำถามถัดมาแค่สมัยนี้หรือตลอดไป หมอปลายตอบว่าค่อนข้างยาวเหมือนกันค่ะ อยากให้คุณทิมน่ะระวังตัวเยอะๆ คำถามถัดมาตอนนี้มีประเด็นหลายอย่างที่กำลังโดนตรวจสอบ สิ่งที่ท่านยมกระซิบข้างๆหู หมอปลาย ทิมพิธาจะถูกกับดักทางการเมืองนี้ จนตัวเองหมดสิทธิ์ ในการเล่นการเมืองไปในระยะยาวหรือไม่ หมอปลายตอบว่า อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนใหญ่คือคนใกล้ตัวจะทำให้เสียกันทั้งหมด คนในกลุ่มที่เป็นสสนี่แหละ ต้องระวังคำพูด กิริยาทุกอย่าง ระวังให้มากๆเลยนะ จะโดนกฎหมายจัดการก็คือ ปัจจัยน่ะ คุณทิมพิธาไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านคนเดียว แต่จะมีคนข้างหลังที่จะทำให้ถูกสอยอย่างถาวร คนนั้นเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่ชื่อตัวหลักของพรรคที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วน่ะ ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ทำ แต่เป็นคนอื่น ติ๊กกลิ่นสี เจาะ3ลายเซ็น ลุงตู่ลุงป้อมเสี่ยหนู ใครได้เป็นนายก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความมากความสามารถในวงการบันเทิง แถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับติ๊กกลิ่นสี หรือชานรงค์ขันทีเท้า ล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือ ลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่น งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวงพร้อมเปิดคำทำนายว่า หลังการเลือกตั้งปี 66 ใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหวจะถามใช่ไหมว่าอย่างไรก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่ากลัวอะไรท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับคำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นทักษิณชินวัตรแบบนี้เป็นยังไง ติ๊กตอบว่าเขาเกิด26กรกฎาคมวันอังคารคุณทักษิณเขาน่ะไม่ได้เขียนพยัญชนะเขาใช้เส้นเส้นเป็นตัวสัญญาณบอกเส้นตรงเส้นแนวตั้งกับแนวนอน คำถามถัดมาคนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใครคนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่าถ้าผมรู้ล่ะเขาเกิดวันอาทิตย์ที่21มีนาคมราศีมีนลัคนาราศีมังกรอันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเขียนปอปาโยกซ้าย เขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมากท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นานเมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้ คำถามถัดมาอ๋อลายเซ็นนี้ล่ะเป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมล่ะติ๊กตอบว่า อย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหมเจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีอาทิตย์แตะกับสามขัดแย้งเวลาจะพูดก็จะแบบ ไม่เคยเห็นเหรอเคยเจอเปล่าไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมาจะได้เป็นนายกอีกครั้งไหมติ๊กตอบว่าน่าสนใจแต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งน่ะเกิดราศีสิงห์ลัคนาราศีเมษ รหัสหมายเลข13พิธีกรก็ถามว่ารหัสหมายเลข13ใครคะคุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่าผมก็บอกไว้เฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่คำถามถัดมาถ้างั้นฉันเอาอีกหนึ่งคนลุงป้อมล่ะเป็นยังไงติ๊กตอบว่าลุงป้อมเกิด11วันเสาร์เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไรต่อไปเป็นธงชัย คำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหม ติ๊กตอบว่ามี1ประยุทธ์ วันอาทิตย์ที่11มีนาคมลุงป้อม11วันเสาร์อนุทินชาญวีรกูล13กันยายนวันพุธ พิธีกรถามว่า3คนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าผมดูตัวเลขนะเราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากันแต่ผมบอกว่าใครมาก็ดี คำถามถัดมาก็ดีหมดเลยใน3คนนี้ใช่ไหมติ๊กตอบว่าทั้งหมดถ้าใครได้ขึ้นเป็นนายกดีหมดคำถามถัดมา พอดูออกแล้วล่ะ1กับ3ก็คือเสียหนูค่ะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะ เปล่งวาจาไปเองนะหมอปลายเปิดหนุ่มข้างกายท่านยมเลือกแล้วเผยถึงนายกพิธามีลุ้นเผยจุดพลิกดวง ครั้งแรกเปิดหวานใจอายุมากกว่าเข้าใจการทำงานหมอปลายเปิดหนุ่มข้างกายท่านยมเลือกแล้ว รายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม โดยเจนนิเฟอร์คิมเปิดใจ หมอปลายพรายกระซิบถามเรื่องส่วนตัวของหมอปลายที่ไม่มีใครเคยถามบ้างท่านยมคอยช่วยดูให้คอยเตือนคนนี้ดีคนนี้ไม่ควรถามว่าชอบผู้ชายทรงไหน หมอปลายเผยว่าไม่ค่อยมีสเปค มีแล้วเดี๋ยวท่านไม่ให้ มีคนคุยมุ้งมิ้งไหม มีบ้าง มีให้เลือกแล้ว เลือกยัง ยัง คุยนานยัง หมอปลายพยักหน้า เผยอีกว่าพ่อแม่เจอแล้ว ถามว่า ถามท่านยมหรือยัง หมอปลายตอบว่า ให้ท่านเลือกให้ ต้องเข้าใจเวลาทำงาน วงเล็บ เลือกในใจหรือยัง นิดหนึ่ง หล่อไหม หมอปลายตอบว่าไม่หล่อ อายุมากกว่า 40 แล้ว วงเล็บ เขาเข้าใจเราไหม หมอปลายตอบว่าเข้าใจ เหนื่อยๆนะมีอ้อนไหม หมอปลายตอบว่าก็ปกติ มีเสียงสอง หมอปลายตอบเรื่องความรักไปเขินไปเลยทีเดียว เมื่อถามถึงหน้านายกรัฐมนตรี ลางๆเป็นอย่างไร หมอปลายตอบว่าคนแก่หน้าใหม่ไม่เคยเป็นนายกบริหารเก่ง ประเทศจะเทาๆ เขาบริหารด้วยธุรกิจของเขาเก่งมาก แต่ไม่ขาวจั๊วะ เศรษฐกิจต่างประเทศน่ะเข้ามาเยอะ ต้องป้องกัน อย่าตี อย่าทะเลาะกัน ช่วงที่คนนี้น่ะขึ้นมานะ คนจะออกมาเยอะ อยู่ไม่ครบเทอม ถามถึงคนหนุ่มที่คนเชียร์กันบ้าง หมอปลายตอบว่า ดวงเขาคือครั้งนี้ มาถึงเพดานที่สูงที่สุด จะไปไม่ถึงจุดนั้น แต่มีพลิกดวงอีก 6-8 ปี วงเล็บ ยังมีสิทธิ์ลุ้นจะได้เป็นนายกหรือเปล่าใน 6-8 ปีข้างหน้า หมอปลายตอบว่าใช่